สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็มาอัปเดตสวนผักอีกรอบนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะกำลังงามเลยนะคะ ย่าจ๋าว่า เนี่ยหมอกลงมาสองสามวันแล้ว พอหมอกลงผักก็จะสดชื่นเนี่ยย่าจ๋ายังไม่รดน้ำเลยนะคะเนี่ยเป็นไอหมอก อันนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะย่าจ๋าใส่บาตรเสร็จก็กวาดใบไม้อะไรหน้าบ้านเสร็จก็มารดน้ำที่นี่นะคะ หมอกลงวันไหนตอนกลางวันเขาจะแดดจัดมากค่ะ พอหมอกลงแล้วตอนกลางวันเขาจะแดดจัดจริงๆ ก็กำลังงามค่ะ ที่จริงก็พอตัดได้แล้วแหละย่าจ๋าปลูกถี่เนาะพื้นที่มันจำกัดพวกเรดโอ๊กเนี่ยค่ะ ทรงเขาจะพุ่ม พุ่มเราต้องปลูกให้มีพื้นที่ให้เขากลางนะคะ ก็ ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อย่างว่าแหละค่ะ ต้นกล้าเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะมันย่าจ๋าเอามาลงเขาก็โตได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ มันก็ห่างๆหน่อยเพราะว่ากอเขาจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ย่าจ๋าจะบำรุงให้เขาใหญ่กว่านี้อีก ยังไม่พร้อมตัดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะบำรุงให้เขาใหญ่กว่านี้เดี๋ยวย่าจ๋าจะลด ลดฮอร์โมนลดน้ำหมักปลาฮอร์โมนนมสดนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นย่าจ๋าไม่ได้ลดมาสามวันแล้วเดี๋ยววันนี้ย่าจ๋าจะมาลดตอนเย็นนะคะ อันนี้ก็ green oak นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ green oak green oak ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ green oak นะคะ ค่ะ ก็ย่าจ๋าก็เอา green oak เขาก็ กล้าเขาอายุเยอะค่ะ ก็นี่แหละเป็นรุ่นสุดท้ายพร้อมกันกับที่แปลงของบ้านย่าจ๋าเลยค่ะ แล้วรุ่นใหม่นี้ก็ ย่าจ๋าที่เพาะลงคลิปไปเลยค่ะ คือรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ อ่ารอบที่แล้วก่อนหน้านั้นย่าจ๋าเพาะกล้าย่าจ๋าไม่ได้ทำคลิปคือรีบ รีบคือแปลงว่างก็รีบทำรีบอะไรให้มันเสร็จๆไป แต่พอนี้คือเป็นเป็นกล้ารุ่นสุดท้ายคือเก็บตกแล้วค่ะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ขายได้ขายไม่ได้ขายย่าจ๋าไม่เป็นไรค่ะย่าจ๋ามีผักกิน ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ผักชีนะคะ ย่าจ๋าว่าจะ ตัดผักชีไปกินแล้วค่ะเมื่อวานว่าจะตัดไปกินกับน้ำพริกย่าจ๋าก็ลืม เดี๋ยวเขาจะแก่ก่อน ลองตัดดูว่าเขาจะแตกก่อนออกอีกไหมอีกไหมนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนั้นย่าจ๋าก็ทำคลิปไปแต่ย่าจ๋ายังไม่ได้อัพเลย ก็ลง ตรงนู้นก็กำลังเขียวนะคะกำลังเขียวเขียว แล้วตรงนี้ก็เป็นแปลงคะน้าค่ะ คะน้าเพิ่งลงได้สองวันนะคะ อันนี้ก็สามวัน สามสี่วันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็เออลงลงไปก็ รอดแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ไม่ซีเรียสเนี่ยเขาก็จะมีเน่าบ้างอะไรบ้างตายบ้างหนอนชอนใบลงเยอะค่ะคะน้า ปลูกคะน้าปลูกเคลปลูกอะไรพวกนี้ค่ะหนอนชอนใบจะลงเยอะมากเลย ย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่า ย่าจ๋ายังไม่มีอะไรมากำจัดนะคะ ตอนนี้ อ่าคือที่จริงมันมีแหละค่ะส่วนพี่แอนเขาก็บอกมาอยู่แต่ย่าจ๋าไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาใช้ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปก่อน ก็ค่ะอัปเดตสวนผักแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ